Uh, this way please. Uh, this way please. Uh, are you staying at the Marriott Hotel?
No.
Uh, stop. Stop เจ๊
ว่ายังไงอ่ะไอ้เบื้อก
คุณเรียกใครเบือกอ่ะ
ก็คุณเรียกใครว่าเจ๊
ก็คุณไม่ยอมหยุดอ่ะ โอเคเอาเป็นว่าผมขอโทษแล้วกันนะครับคือตามรายชื่อลูกทัวร์ที่คุณแม่ให้ผมมาเนี่ยทุกคนต้องพักที่โรงแรมมาเรียไม่ทราบคุณพักที่นั่นหรือเปล่าครับ
ไม่
อ๋อเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ ผมคงจะเข้าใจผิดนะครับ คือรายชื่อลูกทัวร์ทุกคนเนี่ยทุกคนต้องเป็นคนจีนนะครับ แล้ว ผมก็เลยไม่ทราบว่าคุณเอ่อ
คุณเข้าใจไม่ผิดหรอกค่ะทริปนี้คุณมีแต่คนจีนจริงๆเพราะฉันไม่ใช่ลูกทัวร์ของคุณ sorry คือหน้าปากซอยเนี่ยมันจะเป็นต้นประดู่ใหญ่ๆนะคะมีร้านขายขนมปังชื่อ Sweet House แล้วก็มีป้ายรถเมล์เออใช่ใช่ใช่มีรถเมล์สายสิบห้าวิ่งผ่านด้วย พอจะไปถูกไหมคะ
คุณครับ ที่นี่กรุงเทพนะครับ ไม่ใช่บางปะมา ถ้าคุณไม่บอกชื่อซอยแล้วใครจะพาไปถูกล่ะครับ
เออใช่ใช่ใช่ชื่อซอย เดี๋ยวขอฉันคิดก่อนนะ ชื่อ
โอ้ย มีอะไรให้ช่วยไหมครับเจ๊
มี
อะไรเลยครับ
ช่วยไปไกลๆยิ่งไกลยิ่งขอบคุณ
เสียแรง ไอเราหรืออุตส่าห์มีน้ำใจ เห็นว่าเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวดึกดื่นค่ำคืนขนาดนี้ รถราก็ไม่มี เพราะไอซอยทารารุจีเนี่ยใครๆเขาก็รู้ว่ามันเปลี่ยวสุดแสนที่จะเปลี่ยว ไม่เป็นไรครับ ผมไว้รออ่านข่าว ลวงผู้โดยสารฆ่าหมกป่าในหนังสือพิมพ์พรุ่งนี้ดีกว่านะครับ
ทารารุจิ เดี๋ยวสิคุณนี่นี่นี่คุณรอด้วย นี่นี่นี่ รอด้วยสิคะ นี่นี่คุณรอด้วย นี่นี่ รอด้วยสิคะ
เอ่อใครชื่อนี่นี่ไม่ทราบครับ
ก็แถวนี้ไม่มีใครเหมาะกับชื่อนี้เท่าคุณอะ
ผมไม่ได้ชื่อนี่นี่นะคุณ มีอะไรให้ผมรับใช้ไม่ทราบครับ
ก็เมื่อกี้นี้คุณบอกว่าชื่อซอยทารารุจิคุณรู้จักด้วยเหรอคะ
แน่นอนครับไม่มีซอยไหนในกรุงเทพมหานครที่นายดนไม่รู้จักหรอกครับแหมพูดไปจะหาว่าผมคุย <laughs> แล้วนี่ เผอิญเผอิญจริงๆเลยนะครับที่ผมตั้งใจจะผ่านไปแถวนั้นพอดีเลย
อย่างนั้นฉันขอติดรถไปด้วยคนได้ไหมคะ
เออ มันจะดีเหรอครับ แล้วถ้าเกิดคุณ ลวงผมไปทำไม่ดีไม่ร้ายแล้วผมจะทำยังไงล่ะครับ
บ้าอย่างนั้นฉันไปแท็กซี่ก็ได้
อ๋อเดี๋ยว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 ครับเดี๋ยวครับ <laughs> ไม่ต้องน้อยใจครับไม่ต้องน้อยใจ รถผมจอดอยู่ข้างบนนะครับ เชิญเลยครับ ผมผมช่วยไหมครับผมช่วย
ว้าว นี่รถคุณเหรอคะ
ครับ เป็นไงครับ ชอบไหมครับ
ไกด์เมืองไทยนี่นะรวยขนาดนี้เลยเหรอ ขับรถสปอร์ต
เฮ้ผมว่าผมต๊อกต่อยที่สุดในวงการแล้วนะครับเนี่ย
อ๋อ ถ้าคุณยังต๊อกต๋อย คนอื่นเขาขับอะไรกันน่ะ
อ๋อ เอฟ สิบหก ครับ
บ้า
ครับคาด seat belt ซะก่อนครับรถมันแรงครับอ่าใส่เรียบร้อย
ถามจริงๆเถอะ คุณไม่ได้ขโมยรถใครมาแน่นะ
อืม รับรองครับไม่ต้องห่วงครับ
รับรองว่า
ว่ายังไงยังไง ตำรวจก็สาวไม่ถึงคุณหรอกครับ
บ้า
ผมว่าเรารีบไปกันก่อนดีกว่าไหมครับเนี่ยฝนทำท่าจะตกแล้ว ป่านนี้ไม่รู้บ้านคุณยังอยู่ป่ะ ดีไม่ดีนะโดนทางด่วนเขาเวนคืนที่ดินไปแล้วก็ไม่รู้
เฮ้ยยัง นั่นไงบ้านฉันน่ะ บ้านหลังนั้นน่ะ เห็นไหม
นั่นน่ะเหรอครับ
อ่าฮะ
คุณแน่ใจเหรอครับ
แน่ใจสิ ทำไมอ่ะ
นั่นมันบ้านเพื่อนพ่อผมอ่ะ แล้ว นี่คุณเป็นอะไรกับคุณกลางครับเนี่ย เนี่ยเหรอครับบ้านคุณ โลกกลมเป็นบ้าเลย
คุณจะเข้าไปในบ้านไหมคะ
อ๋อ ไม่นะครับ แค่นี้ผมก็ใกล้ขึ้นจะตายอยู่แล้วครับ
อย่างนั้นก็ขอบคุณมากนะคะ
อ๋อ ด้วยความยินดีครับคุณคนสวย
นี่ คุณมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
ว่าทำไมคำทักทายของคุณฟังแล้วมันช่างเสียดสีหัวใจผมจังเลยล่ะครับทำไมคุณไม่เปลี่ยนเป็น ว้าย อะไรดลใจให้คุณมาที่นี่คะแล้วผมก็จะได้ตอบว่า มันคงเป็นบุพเพสันนิวาสกระมังครับนี่คุณรู้ไหมครับว่าในโลกนี้นะครับมันมีคนอยู่เท่าไหร่ ตั้ง สี่พัน ล้านคนเชียวนะคุณ แล้วการที่คนสองคนมาเจอกันที่ airport เมื่อคืนนี้ ทำไม ทำไมมันต้องเป็นคุณกับผม ทำไมมันถึงต้องเป็นเราสองคนผมกลับไปนอนคิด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 มันทั้งวันคิดมันทั้งคืนเลยจนกระทั่งผมได้คำตอบสั้นๆครับ ว่า มันต้องเป็นพรหมลิขิตแน่นอนเลยครับ อ๋อเดี๋ยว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 สิครับจะรีบไปไหนแล้วครับ
ขอตัวนะ อ่ะมีอะไรอ่ะฮะ
อ๋อ คือคุณแม่ครับคุณแม่ผม ให้ผมมาเรียนคุณลุงเรื่องทัวร์ไต้หวันนะครับ
อืม
ชุดชุดเมื่อคืนนี้เนี่ยครับว่า ตอนนี้คุณแม่ให้คุณเดวิดจัดการเรียบร้อยแล้วครับ
เรื่องแค่นี้เอง โทรศัพท์มาบอกก็ได้ ไม่เห็นจำเป็นที่จะต้องขับรถมาเลย
อ๋อ พอดีไอ้ผมมันก็เป็นคนชอบขับรถซะด้วยสิครับแล้วก็กะว่า จะมาหาอะไรทานแถวนี้อยู่พอดีเลยครับ
อ๋อ
งั้น ผมลาคุณลุงก่อนนะครับ
อืมก็ดี
ผมไปก่อนนะครับ
ก็ดี
พี่ไปก่อนนะจ๊ะคุณน้องคนงาม
ลูกสาวลุงเนี่ยเขามีชื่อนะ เขาชื่อตะวันฉาย
คุณน้องคนงามชื่อตะวันฉายเหรอครับ อ่า ครับครับผมลาก่อนนะครับคุณลุงครับ เออ คุณลุงครับ อย่าลืมบอกคุณน้องคนงามด้วยนะครับว่าผมชื่อดนดอเด็กนอหนูต่อเต่ารอเรือกรันดนครับ อย่าลืมบอกให้ได้เลยนะครับ
ไปได้